วันนี้ลูกสาวคนโตได้รับเกียรติบัตรนักเรียนเรียนดี ในงานกิจกรรมวันเด็กวันที่ 11-13 มกราคม 66 ณ โรงเรียนศาสโนวาทวิทยาครับ
คุณครูดารเมครับที่มอบ ทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในครั้งนี้ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนศาสนวาสวิทยา มอบทุนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับเด็กหญิงนิสรีน มอนงครับ แล้วก็เด็กหญิงอาริฟะห์ลำดอกครับ เด็กหญิงนุรอีมานกาครับ
ตอนนี้เนี่ย
เด็กหญิงนุรฮาดิเล่นาเป
เป็นพิธีการมอบ
เด็กหญิงกอริต้ายีมิงครับ
ทุนนักเรียนเรียนดีนะครับ
เด็กชายมุคลิสเจนิ เด็กหญิงนิอัฟนานเวมูดอครับ
ซึ่ง สาว เป็นตัวแทน
เด็กหญิงซัลวา มูดิงครับ
ของ
ก็นี่ก็เป็นรายชื่อทั้งหมดที่นักเรียนได้รับทุน
ได้หนึ่งคน
ของโรงเรียนศาสนวิทยาครับทุนนักเรียนดีครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่ขึ้นมาบนเวทีในครั้งนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็สำหรับนักเรียนอีกหลายคนที่ไม่ได้รับทุนตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียดายครับเราก็พัฒนาตัวเอง ให้ดีต่อไปครับ